ราศีที่อยากเปลี่ยนงานจะได้เจองานที่ดีที่ถูกใจงานใหม่ดีกว่าเดิม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้ว ทักทายมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีเมษ ราศีมังกร และ ราศีมีนครับ ในไม่ช้าจะได้งานใหม่สังคมใหม่ เจ้านายใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ บอกเลยดีกว่าเดิม อยู่แล้วแฮปปี้มีความสุข ที่สำคัญเงินเดือนปังมาก ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ นี่ก็ปังมากไม่แพ้กัน ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลย ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ